โอ้ย แม่ กะให้มันไปโลด นี่มันยุคสมัยใดแล้ว สมัยนี้นะ เขาอยู่กินกันก่อนแต่งเนี่ย บ่อึดบ่อยาก อีกอย่าง มันสิได้เป็นบททดสอบ ว่ามันสิอยู่กินนำกันได้บ่ ฮักกันอย่างเดียวอะ บ่พอเด้สมัยเนี่ย
นี่มันบ่แม่นบททดสอบอีหยังเด้เนี่ย เกิดพลาดพลั้งขึ้นมา ไปท้องกับเขา และเขาบ่รับผิดชอบ เขาไล่ออกจากบ้านแล้วมึงสิเฮ็ดจั่งใด
แม่ใหญ่นี่แหม หัวโบราณคัก
มันก็แม่นความลาวเด้เอื้อย
คันมันกล้าเฮ็ดกับน้องข่อย ข่อยก็กล้าตัดหมู่กับมันคือกันล่ะแม่
เชื่อใจมันได้คักส่ำใดล่ะ บักอันเนี้ย
โอ้ย ฮ้อน แม่
แม่นหยัง เอิ้นหยังกะดอกกะเดี้ย
อีไลมันกลับมาบ้านจักเทื่อไปนี่
เฮ็ดหยังน่ะ
อ๋อ ก็ถ่ายรูปดอกไม้นี่ครับ ผมขอดูได้ไหมครับ หอมดีนะครับ
เจ้าบ่เคยเห็นติ เจ้าเป็นคนไสนะ
คุณก็ถามแปลก ถ้าผมเคยเห็นผมจะถ่ายเก็บไว้ทำไมล่ะครับ
เจ้าเป็นคนไส คือบ่เคยเห็น คือบ้านนอกแท้
ก็ใช่ว่าดอกไม้เนี่ย มันจะมีอยู่ทุกที่นี่ครับ
แล้วมาเฮ็ดหยังอยู่บ้านพี่ล่ะ
อ๋อ เพื่อนผมชวนมาทำบุญนะครับ
หน้าตาจั่งซี้ ก็เฮ็ดบุญคือเขาเป็นอยู่บ่
เอ้า แน่นอน ว่าแต่คุณอะ ชื่ออะไรล่ะครับ
คือสิบ่ได้พ้อกันอีกดอก บ่ต้องฮู้จักชื่อก็ได้
ชายไล
จ้าอ้าย
กลับกรุงเทพกับพี่นะ
อีหลีติอ้าย แต่ว่าไลต้องไปขอแม่ก่อนน่ะ
ได้สิ
แม่
แม่นหยังล่ะไล
ไอ้นั่นลาวชวนข่อยกลับกรุงเทพฯนำ
สิไปจั่งใด สิไปอยู่จั่งใด
ไปยามแม่ลาว แล้วก็สิไปอยู่พุ้นเลยอะ
บ่ บ่ บ่ไปดอก
เป็นหยังล่ะแม่
เขายังบ่ทันได้มาขอมาแต่งเลย
ก็สิมาแต่งอยู่
โอ้ย แม่ ก็ให้มันไปโลด นี่มันยุคสมัยใดแล้ว สมัยนี้นะ เขาอยู่กินกันก่อนแต่งเนี่ยบ่อึดบ่อยาก อีกอย่างมันสิได้เป็นบททดสอบว่ามันสิอยู่กินนำกันได้บ่ ฮักกันอย่างเดียวอะบ่พอเด้สมัยเนี่ย
บททดสอบ ทดสอบอีหยัง นี่มันบ่แม่นบททดสอบอีหยังเด้เนี่ย เกิดพลาดพลั้งขึ้นมา ไปท้องกับเขา และเขาบ่รับผิดชอบ เขาไล่ออกจากบ้านแล้วมึงสิเฮ็ดจั่งใด
โอ้ย มันบ่แม่นแบบนั้น แม่ใหญ่นี่แหม หัวโบราณคัก
มันก็แม่นความเลาเด้เอื้อย
ก็ถือว่าเป็นบทเรียน บทพิสูจน์ ว่ามันน่ะสิน่าเชื่อถือคบกันได้บ่ อีกอย่างคันมันกล้าเฮ็ดกับน้องข้อย ข้อยก็กล้าตัดหมู่กับมันคือกันล่ะแม่
เชื่อใจมันได้คักส่ำใดล่ะ บักอันเนี้ย
ก็เชื่อได้แล้วเนาะ ข้อยคบกับมันมาโดนแล้ว ข้อยฮู้จักนิสัยมันดี มันดีอยู่ดอก ข้อยเอาหัวเป็นประกันเลย
สวัสดีครับแม่
แล้วนั่นใครอ่ะ
นี่ชัยไล แฟนผมเองครับ ชัยไล ขึ้นไปรอพี่บนห้องก่อนนะ ห้องซ้ายมือ เดี๋ยวพี่เสร็จธุระเดี๋ยวพี่ตามไป
สุดท้ายแกก็ไม่ฟังฉัน ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่อยากเห็นไม่อยากเจอ คนดีๆ มีการศึกษา มีธุรกิจเป็นของตัวเอง คนที่ฉันเลือกให้อ่ะ ทำไมแกไม่ชอบ ทำไมแกไปคว้าเอาเด็กบ้านนอกแบบนั้นมา
แม่ ผมนึกว่าเราคุยกันรู้เรื่องแล้วนะเรื่องเนี้ย แม่ต้องเคารพในการตัดสินใจของผมบ้าง ถ้าผมจะรักอ่ะ เขาจะอยู่บ้านนอกหรือบ้านไหนผมก็รัก
เฮ้ย ฉันจะรอดูว่าแกจะไปได้สักกี่น้ำ
แม่ เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับ
จ้าลูก ขับรถดีๆ นะครับ
ครับ
โจ๊กค่ะแม่
นี่มันน้ำล้างตีนหรือเปล่านี่
อ้าย ไลขอกลับบ้านได้บ่ ไลอยากกลับบ้านแล้วอะ แม่ลาวคือสิเป็นห่วงนี่ล่ะ
ได้ พี่รู้นะ การเอาชนะใจแม่เป็นเรื่องที่ยาก แต่เราแค่เริ่มต้น เรื่องแม่ เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ได้จ้ะพี่
เดี๋ยวพี่จะไปส่ง แม่ครับ ผมต้องกลับก่อนนะครับ
เอ้า คือกลับไวแท้ คือแฮงแต่มา
ผมมาส่งชัยไลเฉยๆครับแม่ เดี๋ยวผมจะกลับไปเคลียร์งานทางนู้นเสร็จ แล้วผมจะกลับมาใหม่นะครับ
อ๋อ ว่าซั่นติ คือเป็นตางานหลายเนาะ เอา เดินทางปลอดภัยเด้อล่ะ เอ้า นั่นพ่อใหญ่มาพอดี นั่งก่อนพ่อใหญ่
คือแม่ครับ ที่ผมบอกว่าจะกลับมา ก็คือผมจะกลับมาขอชัยไลแต่งงานครับแม่ แล้วก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่เลย ในช่วงเดือนกันยาครับแม่
เอาจั่งซั่นติ ว่าจั่งใดล่ะพ่อใหญ่มี
ห้วย ก็แล้วแต่สูแล้ว กันยาก็กันยาแล้ว เดี๋ยวกูสิหางัวไปจักโตเด้อ
เออ เอา น้าก็สิเตรียมของไว้ถ่า ฮอดกันยา มันก็สิพร้อมพอดีหั่นล่ะ
เอา ให้โตกลับไปบ้านโต ไล่โตไปบอกผู้เฒ่าบ้านโตเด้อล่ะ ให้เพิ่นมาเว้ากัน เฮ็ดให้มันถูกต้องตามประเพณีเนาะ
ได้ครับแม่ เดี๋ยวผมจะรีบเคลียร์งานทางนู้นให้เสร็จ สัญญาผมจะรีบกลับมานะครับ งั้นผมลาแล้วครับ
ไล่ จะส่งอ้ายไหมล่ะ ไล่ พาเขาไปบ้านเฮาลูกปะ
บ่แม่ อ้ายลาวกำลังมา
กูว่าแล้วตั๊ว บักอันนั้นมันสิเป็นจั่งซี้ มันมาล่อมึงซื่อๆ เป็นจั่งใด
โอ๊ย เจ้าก็อย่ามาว่าให้มันคักหลาย
มึงคิดอีหลีติ ว่าคนในเมืองน่ะ เขาสิมาเอาคนบ้านนอกจั่งเฮา